ให้หาเรื่องให้จิตมาพิจารณา พิจารณาโดยกำหนดลงที่ใดที่หนึ่ง จะเป็นบริเวณหน้าอกก็ได้หรือจะเป็นกระดูกจะเป็นท่อนแขนท่อนขาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ โดยกำหนดลงในจิตว่าเราจะลอกหนังออก แล้วก็กำหนดเถือเนื้อออก จนกระทั่งมองเห็นกระดูก คือว่าใจมองเห็นกระดูกตายังไม่เห็นก่อน นึกลงไปให้มันถึงกระดูก โดยกำหนดลอกหนังออกเถือเนื้อออกแล้วนึกให้มันถึงกระดูก นึกกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น แล้วเมื่อจิตมันน้อมใจเชื่อลงไปว่ามีกระดูกอยู่ที่ตรงนี้ ให้กำหนดบริกรรมภาวนาว่าอัตถิอัตถิ แล้วก็จ้องจิตลงไปที่จุดนั้น เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตจะมองเห็นกระดูกในจุดที่เพ่งนั้น ในทำนองนี้ จะทำให้เราได้สมถกรรมฐานเร็วขึ้น ซึ่งมีตัวอย่างครูบาอาจารย์ท่าน เคยให้คำแนะนำกันมา ท่านอาจารย์องค์หนึ่งภาวนาพุทโธมาถึงหกปี จิตก็เพียงแค่สงบลงไปทำท่าว่าลมหายใจจะหายไป คำภาวนาก็หายไปแล้วจิตก็ตื่นขึ้นมา ไม่ถึงความสงบสักที ทีนี้อาจารย์องค์นั้นก็ไปถามท่านอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งอาจารย์องค์นั้นก็เป็นโยมชีผ้าขาวยังไม่ได้บวชเป็นเณร ว่าทำอย่างไรจิตมันจึงจะสงบเป็นสมาธิดีๆสักที อาจารย์องค์นั้นทำแนะนำว่า ให้เพ่งลงตรงหน้าอกให้นึกให้มันเห็นกระดูกโดยลอกหนังออกเถือเนื้อออก แล้วก็จ้องจิตลงไปบริกรรมภาวนาว่าอัตถิอัตถิอัตถิ อาจารย์องค์นั้นไปปฏิบัติตามก็ได้สมาธิ แล้วก็ได้สมาธิเห็นกระดูกตรงหน้าอก ตอนแรกๆก็มองเห็นแต่กระดูกตรงหน้าอกเพียงนิดเดียว เมื่อได้ นิมิตเห็นก็เห็นกระดูกตรงนั้นจิตมันก็สงบนิ่งจ้องอยู่ที่ตรงนั้น ลงผลสุดท้ายก็มองเห็นโครงกระดูกทั่วตัวไปหมดมองเห็นกายทั้งหมดเป็นโครงกระดูก ในเมื่อมองเห็นกายเป็นโครงกระดูกอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วโครงกระดูกก็พังลงไปแล้วก็สลายตัวไป หายไปหมดยังเหลือแต่จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิว่างอยู่อย่างเดียว ทีนี้ในอันดับต่อไปนั้นเมื่อจิตสงบนิ่งว่างอยู่เฉยๆภายหลังเมื่อจิตสงบนิ่งว่างอยู่พอสมควรแล้วก็เกิดความรู้อันละเอียดขึ้นมาภายในจิต แต่ไม่ทราบว่าอะไร มันมีลักษณะที่รู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป มันเหมือนกับขี้เมฆที่ลอยผ่านสายตาเราไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าจิตก็นิ่งเฉยสงบนิ่งสว่างอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่มันมีให้รู้ให้เห็นมันก็ผ่านไปของมันเรื่อยๆ ทีนี้นึกถามลองดูสิว่าตรงนี้ ลองนึกถามดูสิว่าตรงนี้ เราจะเรียกว่าอะไร ตรงนี้ เป็นภูมิความรู้เป็นภูมิปัญญาของจิตอย่างละเอียดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นความจริง ความจริงที่อยู่เหนือสมมติบัญญัติ สภาวะธรรมส่วนที่เป็นสัจธรรมเกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัตินั้น มีแต่สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ ซึ่งท่านอาจารย์มั่นท่านว่าถีติภูตัง ถีติภูตัง <coughs> ของท่านอาจารย์มั่นในมุตโตไทยมีความหมายว่า ถีติคือความตั้งเด่นอยู่ของจิต อยู่ในสภาพที่สงบนิ่ง เป็นกิริยาความประชุมพร้อมของอริยมรรค ยังจิตให้บรรลุถึงความเป็นปกติภาพโดยสมบูรณ์ เมื่อจิตมีอริยมรรคประชุมพร้อม ภายในจิตมีลักษณะสงบนิ่งสว่าง อำนาจของอริยมรรคสามารถปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิรู้ภูมิธรรมอย่างละเอียด ภูมิรู้ภูมิธรรมซึ่งเกิดขึ้นอย่างละเอียดไม่มีสมมติบัญญัตินั้นท่านเรียกว่าภูตัง ภูตังหมายถึงสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติของมันอย่างนั้น แต่ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไร สงสัยต่อไป ในเมื่อเราไม่สามารถจะเรียกว่าอะไรทำอย่างไรเราจึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้ แม้แต่เพียงแค่ว่า แม้แต่ ท่านแสดงธรรมจักร ให้ภิกษุเบญจวัคคีย์ฟัง เมื่อท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรมเห็นธรรมก็รู้แต่เพียงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นธรรมดา ทีนี้คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับเป็นธรรมดา ในขณะที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้เห็นนั้นท่านไม่ได้ว่าอย่างนี้ คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดาท่านอัญญาโกณฑัญญะว่าเมื่อออกจากสมาธิมาแล้ว ในขณะที่อยู่ในสมาธิรู้เห็นสิ่งนั้นท่านไม่ได้ว่าอะไร เพราะจิตของท่านสงบนิ่งเด่นสว่างไสวอยู่แต่สิ่งที่ผ่านเข้ามาให้จิตรู้ก็ผ่านไปรู้ไป แต่ไม่ทราบว่าอะไร เมื่อท่านออกจากสมาธิมาแล้วท่านจึงรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะในขณะที่ท่านรู้ท่านไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่มันก็มีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น จิตผู้รู้ก็มีอยู่สิ่งที่ให้จิตรู้ก็มีอยู่ แต่เรียกชื่อไม่ถูก ท่านแนะนำหนึ่งให้เจริญสมาธิสองให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน สามให้พิจารณาธาตุกรรมฐาน อันนี้เป็นหลักวิชา ในเมื่อจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวให้เป็นหลักสูตรก็ต้องว่ากันไปตามลำดับขั้น ในปัญหาสามข้อนี้ข้อหนึ่งให้เจริญสมาธิ สองให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน สามให้พิจารณาธาตุ ในสามข้อนี้ใครจะเริ่มต้นด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งได้ ไม่ต้องไปบริกรรมภาวนาใดๆก็ได้ เช่น พอใจจะพิจารณาอสุภกรรมพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐานไปเลย ถ้าจะพิจารณาเรื่องธาตุก็พิจารณาเรื่องธาตุไปเลย ทั้งสามอย่างนี้ ถ้าเจริญแล้ว การเจริญสมาธิด้วยบริกรรมภาวนา จะทำให้ผู้เจริญกรรมฐานนั้น ได้รับผลช้า คือบางทีบริกรรมภาวนาแล้วจิตอาจจะไปติดอยู่ในความสงบ ภายหลังจะต้องพยายามขวนขวายพิจารณาอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปจึงจะเกิดมีภูมิความรู้ขึ้นมาได้ แต่ถ้าพิจารณาอสุภกรรมฐานเลยทีเดียว หรือพิจารณาธาตุกรรมฐานเลยทีเดียว การพิจารณาก็เป็นอุบายให้จิตสงบเป็นสมาธิได้เหมือนในข้อต้น ในเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิเพราะการพิจารณาข้อหนึ่งข้อข้อสองข้อสาม เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตจะเกิดภูมิปัญญาขึ้นง่ายกว่าข้อที่หนึ่ง ปัญหาต่อไป เมื่อปฏิบัติไปแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไร รวมกลับเข้ามาในตัว เมื่อปฏิบัติไปแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรรวมกลับเข้ามาในตัว อันนี้เป็นลักษณะของความหดสั้นเข้ามาของกระแสจิตที่ส่งกระแสไปในสู่ที่ไกลๆ แล้วเมื่อเราภาวนาแล้วเมื่อจิตจะสงบมันก็เริ่ม หดสั้นเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งถึงตัวจุดแห่งความสงบ ซึ่ง บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นเพียงแต่ความรู้สึกว่าทุกสิ่งมันรวมกลับเข้ามาในตัว บางครั้งอาจจะเกิดแสงสว่างอยู่ที่ไกลๆโน้นมองสุดลูกหูลูกตา เมื่อบริกรรมภาวนาหนักเข้าแสงนั้นจะย่นใกล้เข้ามาหาตัวเข้ามาทุกทีทุกที เมื่อจิตสงบเข้ามาจริงๆแล้วแสงจะวิ่งเข้ามาในตัวเกิดความสงบสว่างขึ้นภายในจิต อันนี้เป็นลักษณะการรวมของจิตเข้าสู่สมาธิซึ่งมันจะเป็นเองโดยธรรมชาติ เมื่อต้องการจะอยู่ เมื่อต้องการจะหยุดทำสมาธิ คล้ายกับมีร่าง คล้ายกับมีร่างสอง มีจิตแยกกันอยู่ เหตุการณ์ดังที่ว่านี้จะเกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางขณะ บางทีเราทำจิตสงบลงไป เราอาจจะมองเห็นตัวของเราอีกร่างหนึ่งแฝงขึ้นมา มีความรู้สึกว่าเรามี กายสองกายมีจิตสองจิต เพราะในขณะนั้นเรารู้สึกว่า กายของเราแยกออกไปอยู่ข้างนอกความรู้สึกของเราจึงแยกออกเป็นสองส่วน ในเมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นควรจะปฏิบัติอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามมันจะเป็นสองร่างสามร่างสิบร่างก็แล้วแต่ สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นนั้นเป็น ผลซึ่งเกิดจากการทำสมาธิเมื่อจิตสงบลงอยู่ในระหว่างอุปจารสมาธิ กระแสจิตส่งออกไปข้างนอกถ้าไม่เห็นภาพหรือรูปอย่างอื่นก็จะมองเห็นรูปของตัวเองปรากฏขึ้น เมื่อจิตสงบเข้าจริงจังแล้วร่างที่สองหรือจิตที่สองจะหายไปจะมารวมอยู่ที่จิตจิตเดียวคือจิตของเรา เป็นเรื่องของธรรมดาเป็นทางผ่านของการทำสมาธิ ปัญหาสำคัญอย่าไปเอะใจหรืออย่าไปตื่นกับเหตุการณ์เหล่านั้นให้กำหนดรู้ลงที่จิตที่สงบอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าไปเอะใจกับสิ่งเหล่านั้นจิตจะถอนจากสมาธินิมิตที่มองเห็นจะหายไป ปัญหาต่อไป ขั้นของสมาธิที่เราปฏิบัติได้จะสังเกตด้วยปรากฏการณ์ หรือระยะเวลาที่ปรากฏการณ์นั้นเกิด ขั้นของสมาธิที่ปรากฏการณ์เกิดขึ้น ความเกิดขึ้นของสมาธิมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะอย่างหนึ่งนั้นเมื่อเราบริกรรมภาวนาหรือกำหนดพิจารณาอะไรอยู่ก็ตาม เมื่อจิตเกิดมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปเหมือนจะนอนหลับ แล้วก็จิตสงบวูบลงไปตั้งมั่นเป็นสมาธิสว่างไสวขึ้น อันนี้เป็นลักษณะความสงบอีกอย่างหนึ่ง ความสงบอย่างนี้เรียกว่าผู้ทำสมาธินั้นยังไม่ชำนาญในการเดินจิต เราจะรู้เฉพาะแต่เวลาเรากำหนดบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอารมณ์ กับเมื่อตอนจิตที่สงบนิ่งแล้ว ช่วงระหว่างกลางนี้เรากำหนดไม่ได้ สมาธิจึงยังไม่พร้อมด้วยองค์ สมาธิที่พร้อมด้วยองค์นั้นผู้ภาวนาจะต้องกำหนดรู้ไปแต่วิตกวิจารแล้วก็เกิดปีติเกิดสุขเกิดเอกัคคตาคือความเป็นหนึ่งของจิต จนละวิตกวิจารปีติสุขยังเหลือแต่เอกัคคตากับอุเบกขา ซึ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาสมาธิหรือขั้นสมถะ สมาธิที่เดินตามแนวขององค์ฌาน เป็นสมาธิของผู้ที่บำเพ็ญจิตให้เป็นสมาธิชำนาญพอสมควร ถ้าชำนาญจริงๆแล้วสามารถที่จะยับยั้งจิตของตนเองให้อยู่ในองค์ฌานนั้นๆตามที่ต้องการ เว้นเสียแต่ว่าจิตลงไปถึงฌานขั้นที่สี่ท่านขั้นที่สามที่สี่แล้วนั่นแหละจิตจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเราจะทำอะไรไม่ได้ ถ้าจิตอยู่ในระหว่างฌานขั้นที่หนึ่งที่สอง ในตอนนี้เราสามารถประคองจิตของเราให้อยู่ในองค์ฌานนั้นๆได้ คือเราสามารถใช้ความตั้งใจอ่อนๆ โดยที่เรานึกประคองจิตจะให้ อยู่ในระดับของปีติอยู่ในระดับของสุขอยู่ในระดับของความสงบก็ได้ แต่ถ้าหากถึงฌานขั้นที่สามที่สี่แล้วตอนนี้จิตเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ปัญหาต่อไปข้อที่หนึ่ง สมาธิต่อเนื่องวิปัสสนาทำอย่างไร สมาธิต่อเนื่องวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนานี่มันมีอยู่สองขั้นตอน วิปัสสนาขั้นต้นคือวิปัสสนาที่ใช้สติปัญญากำหนดพิจารณาเอาโดยความตั้งใจ เช่นเราจะพิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ น้อมไปสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใช้ความรู้สึกนึกคิดที่เราเราเรียนมาแล้วก็นึกเอานึกเอา เรียกว่าการเจริญนาแบบใช้สติปัญญาธรรมดาธรรมดา การใช้สติปัญญาพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยความรู้สึกนึกคิดเอาเองนี่แหละ เป็นการปฏิบัติเป็นการตกแต่งปฏิปทา เพื่อให้จิตสงบลงเป็นสมาธิเมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้วจะเกิดวิปัสสนาขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จิตจะปฏิวัติตนไปสู่ภูมิรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาเอง เพึงทำความเข้าใจว่าถ้าสมาธิหรือสมถะไม่เกิดขึ้น ท่านจะเจริญวิปัสสนาอย่างไรท่านจะไม่ได้วิปัสสนาเพราะวิปัสสนามีมูลฐานเกิดขึ้นมาจากสมถะคือสมาธิ ถ้าสมถะคือสมาธิไม่เกิดขึ้นท่านก็ได้แต่วิปัสสนาแบบนึกคิดเอาเอง เป็นภาคปฏิบัติเท่านั้นยังไม่ใช่ตัววิปัสสนาที่แท้จริง ปัญหาที่สองคำภาวนาพุทโธเป็นสมาธิ จะทำให้เป็นวิปัสสนาต่อไปจะทำอย่างไร คำภาวนาพุทโธทำจิตให้เป็นสมาธิ ได้พูดแล้วว่าภาวนาพุทโธจิตสงบลงเป็นสมาธิเพียงแค่ขั้นอุปจารสมาธิ ไม่ถึงอัปปนาสมาธิ ถ้าต้องการจะให้จิต เป็นวิปัสสนาสืบเนื่องจากการภาวนาพุทโธ พอทำจิตให้สงบลงไปรู้สึกว่าสงบสว่างขึ้นมาแล้วน้อมจิตไปพิจารณา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ น้อมไปสู่จุดแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งเรียกว่าพระไตรลักษณ์ หรือมิฉะนั้นก็ที่จิตของตัวเองเมื่ออารมณ์อันใดเกิดขึ้นคือความคิดก็กำหนดตามรู้ความคิดนั้นๆเรื่อยไป ทีนี้เมื่อความคิดอันใดดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเราเอาพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาควบคุมความคิด ว่าความคิดนี้มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เจริญวิปัสสนาในสมาธิอ่อนๆบางครั้งเราเลิกคิดแล้วสมาธิจะถอนมาสู่สภาพปกติธรรมดา ก็อย่าเลิกจากการคิดพิจารณา เอาการคิดการพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นเครื่องหมายแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในที่สุดจิตจะสงบลงสู่ความเป็นสมาธิแล้วก็จะเกิดวิปัสสนากรรมฐานขึ้นมาโดยอัตโนมัติอีกเช่นเดียวกัน การบริกรรมภาวนาเนี่ย บางทีบางท่านเพียงแต่บริกรรมภาวนาจิตสงบลงไปพอ เป็นอุปจารสมาธิ จิตของท่านผู้นั้นจะปฏิวัติตนไปสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนี้แสดงว่าผู้นั้นเคยเจริญวิปัสสนามาก่อนแล้วตั้งแต่ชาติก่อนโน้น ถ้าหากท่านผู้ใดไม่เคยเจริญวิปัสสนามาก่อนจิตสงบลงไปแล้วก็เกิด จิตสงบลงไปแล้ว วิปัสสนาก็ไม่เกิดเป็นแต่เพียงว่าไปสงบนิ่งสว่างอยู่เฉยๆในทำนองนี้ต้องฝึกหัดค้นคิดในแง่วิปัสสนากรรมฐาน ยกเอาอะไรมาพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้ ว่า